ไฮไลท์ของหมู่บ้านพาทิโอที่นี่แหละอยู่ที่ชั้น 1 โถงรับแขก เป็นม่านชุดสูงประมาณ 6 เมตร เป็นโถงหน้าต่างสูงมาก ดูข้างบนนะฮะ ใช้มือดึงเบาๆเอง สวัสดีครับ มาพบกับผมบุ๊กอีกครั้งนะครับกับ PS Decor นะฮะ แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการพาทิโองามวงวานประชาชื่นนะฮะ อยู่แถวๆเส้นงามวงวานซอยวัดบัวขวัญ วันนี้เราจะมารีวิวงานติดตั้งผ้าม่านกันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าความพิเศษของหมู่บ้านพาทิโอเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นโครงการหมู่บ้านที่เป็นลักษณะของทาวน์โฮม3ชั้น เราก็ไม่ได้ค่อยมารีวิวกันบ่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะชอบรีวิวบ้านเดี่ยว แต่พาทิโอเนี่ยจริงๆมีชื่อมานานแล้วนะครับ ก็จะเป็นบ้านทาวน์โฮม3ชั้น แต่ความพิเศษของที่นี่เป็นโครงการใหม่ แล้วก็เป็น layout plan แบบใหม่ เป็นบ้านทาวน์โฮมต้องบอกว่า 3 ชั้นครึ่งแล้วกันนะฮะ 3 ชั้นครึ่งเพราะว่าเป็นทาวน์โฮมที่สูงกว่า 3 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น มีโถงที่สูงขึ้น ต้องบอกว่าผ้าม่านวันนี้ที่จะรีวิวเนี่ยมีจำนวนชุดไม่ได้เยอะ แต่ว่าแต่ละชุดนี่ถือว่ากว้างและสูงอลังการนะฮะ ก่อนจะไปรีวิวฝากกด Subscribe กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ หรือรีวิวผลงานสวยๆ ที่เรานำมาฝากกันนะฮะ โอเค วันนี้เปิดคลิปกันที่ชั้น 3 แล้วกัน มาแปลกนิดหนึ่งปกติจะเปิดกันตั้งแต่หน้าบ้านแล้วเดินไล่ขึ้นเนาะ วันนี้ขอเปิดที่ชั้น 3 แล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะไล่ลงไปจนถึงชั้น 1 ชั้น 1 ก็ถือว่าเป็นชั้นที่ไฮไลท์ของหมู่บ้านพาทิโอที่นี่แหละ อยู่ที่ชั้น 1 โถงรับแขก เป็นม่านชุดสูงประมาณ 6 เมตรได้นะบวกลบ เป็นโถงหน้าต่างสูงมาก แล้วก็ผ้าม่านนี่จัดเต็มเลยแขกไปใครมานี่สามารถอวดโชว์ได้เลย เป็นว้าวมากนะเพราะม่านใหญ่อลังการแล้ว luxury modern สุดๆนะฮะ เรามาเปิดกันที่ห้องนี้ ห้องนอนชั้น 3 เอกลักษณ์ของเขาคือ เห็นฝ้าไหมฝ้าก็จะ slope เทลงนะฮะ แต่จุดที่ติดตั้งผ้าม่านจาก ceiling to floor ฝ้าถึงพื้นเนี่ยจะสูงเกือบ4 เมตรเลยนะฮะ เป็นห้องนอนที่ต้องบอกว่านอนแล้วไม่อึดอัดเลย ผ้าม่านก็สวยตาม เพราะว่าผ้าม่านยิ่งสูงยิ่งดูสวย ลูกค้าเลือกใช้ม่านจีบนะครับ ม่านจีบก็คือม่านที่มีลักษณะจับจีบ 3 จีบนะฮะ สอยเพื่อล็อกลอนแล้วปล่อยลอนลงมา ซึ่งเดี๋ยวนี้ลักษณะของลอนเราก็จะไม่ได้จับจีบแบบนี้แล้วนะฮะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านยังกังวลว่าม่านจีบมันเก่าโบราณแล้วหรือเปล่า จริง ๆ แล้วม่านจีบทุกวันนี้ผมก็ยังคงให้เป็นเบอร์หนึ่งสำหรับประเภทม่านที่ได้รับความนิยม แต่งบ้านได้ทุกสไตล์ และสำคัญสุดในช่วงหลัง ๆ ม่านจีบเราทำเป็นโค้ง curve modern แบบนี้หมดแล้วนะครับ ไม่ได้อัดจีบคมแบบนี้เหมือนเมื่อก่อน เราจับลอนอย่างนี้เลยนะฮะ มีสายคล้องให้ครบ มีชุดตัวคล้องแถมให้แบบ modern นะครับ เราไม่มีรอยต่อผ้ารอยต่อในที่นี้ที่เราพยายามจะเลี่ยงคือรอยต่อแนวขวางคือแนวนอน ปกติหน้าผ้าทั่วไปใช้กันอยู่ประมาณไม่เกิน 3 เมตรก็ต้องต่อขึ้นไปแล้ว เทคนิคง่ายๆที่เราพยายามแนะนำลูกค้าเวลาเจอชุดที่มันเกิน limit เราพยายามแนะนำให้เชียร์ใช้ผ้าที่เป็น texture เรียบๆพื้นๆ เพื่อจะได้กลับทางยาวผ้า มันก็จะเลี่ยงรอยต่อ แต่รอยต่อที่เกิดขึ้นในลอนเนี่ย อันนี้เป็นปกติครับเรียกรอยต่อแถบ ซึ่งเราก็มักจะซ่อนไว้ในลอน เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะหานิดนึงโอ้ชุดนี้ไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยนะฮะหน้าผ้าชุดนี้ไม่มีเลย ไม่มีรอยต่อแสดงว่าหน้าผ้าไม่กว้างมากนะฮะหน้ากว้างเท่านี้ถ้ากลับผ้าความกว้างยังได้แต่ถ้ากว้างกว่านี้อีกสักนิดอาจจะต้องเจอรอยต่อถ้าต่อเราจะต่ออย่างนี้เราจะไม่เอามาต่อให้อยู่ข้างหน้าให้ดูสะดุดตาฝ่ายขายเราเวลาเข้าไปวัดพื้นที่ก็ช่วยแนะนำอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะเข้าใจว่าลูกค้าบางคนซื้อบ้านหลังแรกไม่ได้มีความชำนาญมีความรู้เรื่องม่านแต่ไม่เป็นไรถ้าใช้บริการ PS Decor เรามี Expert มีทีมเซลล์ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะฮะทั้งเรื่องสีแบบผ้าม่านเทคนิคต่างๆพวกนี้เราลง detail ช่วยแนะนำนะครับซึ่งห้องนี้ลูกค้าเน้นสีโปร่งสบายสีขายดีที่ผมเคยบอกไปใน EP ก่อนๆนะฮะ earth tone เทาครีมน้ำตาลเบจพวกนี้เป็นกลุ่มสี earth tone เป็นสีที่ให้ความ modern ให้ความเป็นธรรมชาติ earth tone แต่งบ้านง่ายสีนี้ก็เป็นอีกกลุ่มสีหนึ่งก็คือสีครีมสีเบจก็เป็นอีกหนึ่งสีขายดีนะฮะชุดนี้สูงเกือบ4 เมตรนะแต่รางที่เราใช้เนี่ยเวลาม่านปิดจะไม่เห็นรางเขาเรียกม่านจีบเนี่ยเวลาแขวนจะบังรางไว้รางที่ใช้กับม่านจีบที่นิยมใช้ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้คือรางที่เป็นลูกล้อหรือเรียกว่าราง M หรือรางไมโครแล้วแต่จะเรียกนะฮะ M ราง M รางไมโครได้ยินที่ไหนคือรางประเภทเดียวกันเป็นรางอลูมิเนียมมีลูกล้ออยู่ด้านในจะลื่นมากนะฮะเนี่ยดูนะ เห็นไหม นี่ผมใช้มือดึงเบาๆเองนะ เห็นไหมฮะดูข้างบนนะฮะ เนี่ยใช้มือดึงเบาๆเอง ถ้าเป็นเมื่อก่อนรางรุ่นเก่าๆเมื่อสัก5 ปี 4-5 ปีย้อนหลังไปเนี่ยต้องมีเชือกช่วยนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเชือกเนี่ยแทบไม่จำเป็นแทบจะตัดทิ้งออกได้เลยส่วนด้ามจูงถ้าใครไม่ถนัดให้สั่งไปเพิ่มทีหลังได้แต่ในวันที่เข้ามาติดหรือตอนแรกที่สั่งไปผมยังไม่อยากให้ลูกค้าเสียค่าใช้จ่ายนะก็พยายามให้ใช้ก่อนแล้วกันนะลองใช้ดูก่อนปิดลื่นมาก นี่ เวลาปิด2ชุดมาเจอกัน เห็นไหมครับว่ามันจะบังรางแสงมันจะลอดน้อยมากข้างบนเห็นไหมฮะม่านจีบเอกลักษณ์ของเขาเวลาปิดเสร็จมันจะบังรางไว้เลยนะฮะอันนี้ก็แนะนำยาวหน่อยห้องนี้เพราะว่าเป็นชุดสูงชุดอื่นๆบ้านทั่วไปที่เป็นบ้านมาตรฐานก็จะไม่ได้สูงแบบนี้กันทุกหลังอยู่แล้วนะฮะฝ้าถึงพื้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสัก2เมตร60ถึง2เมตร80ขึ้นอยู่กับโครงการนั้นๆนะฮะเพราะนั้นรูดสบายมือมากมากกว่านี้ด้วยซ้ำนี่ขนาดชุดสูง4เมตรยังรูดลื่นมากเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ลงไปอันนี้ก็เป็นห้องที่เป็นห้องนอนที่สูงนะค่อนข้างสูงเดี๋ยวไล่ลงไปก็จะเป็นชุดความสูง standard แหละแล้วเดี๋ยวไปเจอไฮไลท์กันอีกทีชั้นสุดท้ายไปเดี๋ยวลงไปดูกันครับ โอเคครับตอนนี้เราลงมาอยู่กันที่ห้องชั้น2นะช่างกำลังทำงานเราก็มารบกวนเขาสักนิดไม่เป็นไรทำงานไปนะฮะมาให้ดูตอนทำงานจริงเพราะวันนี้เรามาติดตั้งม่านเนี่ยเราติดตั้งจริงๆบ้านหลังหนึ่งเนี่ยก็วันเดียวเสร็จ 3-4 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะฮะชุดนี้ชั้น2หน้าต่างจะมี2บานแต่ลูกค้าน่าจะเป็นห้องนอนหลักไม่อยากให้แสงลอดเยอะเพราะฉะนั้นเราสามารถทำม่าน merge เป็นชุดเดียวกันเลยได้นะครับพอเวลาปิดลดแสงที่ลอดข้างจากบานนี้บานนี้ได้ตอนนี้ช่างกำลังรีดเก็บงานอันนี้เป็นมาตรฐานงานทุกเคสนะฮะเราจะต้องรีดแล้วก็เตารีดเราก็จะเป็นเตารีดเฉพาะผ้าม่านนะฮะเอาไปรีดเสื้อผ้านี่น่าจะกระจุยเพราะว่าแรงดันมันสูงมากนะฮะผ้าม่านมันมีความหนา มีตัวเส้นด้ายกัน UV อยู่ด้านในเพราะนั้นเราต้องใช้เตารีดที่แรงดันสูงๆนะครับวิธีการรีดเนี่ยช่างเขาก็จะรีดจับลอนและรีดนอกรีดในนะฮะเก็บรอยยับทั้งหมดจริงๆตอนตัดเย็บมาเราก็รีดบนโต๊ะมาแล้วล่ะแต่เวลาแพ็คใส่ห่อมาหน้างานแขวนเสร็จมันก็มีรอยยับมันก็ต้องมาเก็บงานจับลอนรีดนะฮะโอเคเดี๋ยวปล่อยช่างรีดก่อนอีกไม่เกิน10นาทีน่าจะรีดเก็บรายละเอียดรวบสวยๆงามๆเดี๋ยวเรามาดูตอนรีดเสร็จกันครับ โอเคครับจากเมื่อสักครู่ที่กำลังรีดนะฮะตอนนี้ก็เสร็จสวยงามนะฮะเรียงรอนแบบสวยๆเลยนะครับเป็นม่านจีบจัดรอนอันนี้ทำโชว์ไว้ทั้งสองฝั่งฝั่งที่อันนี้เพิ่งรีดเสร็จเมื่อกี้เลย10นาทีที่พูดไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราก็จะรวบเก็บให้ลูกค้าไว้เหมือนกันก็จะได้อยู่ทรงอยู่ลอนมากขึ้นนะครับให้เขาจำลอนจำทรงฝั่งนี้รวบให้เห็นนะฮะหลังจากรีดเสร็จเราก็จะรวบไว้แบบนี้นะฮะ จับลอนปุ๊บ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 เหมือนใน EP ก่อนเนาะที่เราสอนวิธีการจัดลอนแล้วก็รวบนะฮะซึ่งพู่ก็ยังคงแถมนะในแพ็กเกจเราแถมพู่ modern ใหญ่ๆให้เลยห้องนี้ก็ยังคงมีผ้าโปร่งผ้า sheer กรองแสงนะฮะเป็น texture เดียวกับห้องด้านบนนะครับสีผ้าม่านสวยมากเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ห้องนี้ได้ลงตัวมากๆเลยแล้วก็โทนสีเข้มขึ้นนิดนึงเป็นสีเบจน้ำตาลเข้มขึ้นหน่อยเก็บแสงได้ดีขึ้นตัวนี้ผมว่าเก็บแสงได้สูงกว่า 95% เดี๋ยวเราไปดูชุดไฮไลท์ชั้น1กันนะฮะสูงประมาณ6เมตรได้นะครับเดี๋ยวลงไปดูกันครับกับไฮไลท์ชุดนี้ไป ตอนนี้เรามาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะฮะก็ที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นเรียกว่าชั้นลอยแล้วกันนะฮะเป็นชั้นที่อยู่ระหว่างชั้น1จะขึ้นไปชั้น2สุดท้ายที่เราจะมาดูไฮไลท์กันแต่ตรงชั้นลอยก็มีผ้าม่านนะฮะตรงชั้นลอยก็กำลังรีดเก็บงานใช้ผ้าโทนสีเทานี่กำลังเก็บกวาดทำความสะอาดเราก็จะรีดเก็บงานทำความสะอาดกวาดฝุ่นให้ลูกค้างานม่านเป็นงานที่ฝุ่นไม่เยอะมากนะครับหากบ้านใคร บิ้วอินต่อเติมมีฝุ่นเยอะๆแนะนำว่า big cleaning ก่อนติดม่านได้เลยนะฮะเพราะงานม่านฝุ่นจะไม่เยอะมากอันนี้ก็รีดใกล้เสร็จแล้วนะไฮไลท์ของเรา พลิกมานี่ฮะ แทแดนนี่ฮะอันนี้คือบริเวณโถงชั้น1นะฮะซึ่งความสูงเขาเนี่ยจะตั้งแต่พื้นชั้น1ขึ้นมาจนถึงฝ้าของชั้นลอยเกือบ6 เมตรนะฮะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นจุด signature เป็นจุดโชว์ของบ้านเลยนะฮะสีผ้าม่านก็เป็นสี modern นะครับตอนนี้ช่างก็กำลังรีดใกล้เสร็จแล้วฮะตอนนี้งาน 98% แล้วฮะอีก 2% ก็คือแค่กวาดทำความสะอาดนะฮะลืมบอกไปนิดนึงบ้านหลังนี้เราก็ติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังนะฮะวอลเปเปอร์มาติดเสร็จไปเมื่อวันก่อนละงานวอลแนะนำว่างานวอลเข้าก่อนงานม่านนะฮะเพราะว่าติดวอลเสร็จก็จะเจาะยึดเข้าไปละจะได้ไม่ต้องถอดม่านออกมานะฮะ รีวิวคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะกับโครงการนี้ EP หน้าเราก็จะไปหาผลงานสวยๆไฮไลท์เด็ดๆมาช่วยแนะนำเป็นไอเดียดีๆให้กับคุณลูกค้าสำคัญนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆผลงานสวยๆจริงๆ PS Decor เรามีติดตั้งผ้าม่านวันหนึ่ง 4-5 หลังโดยประมาณแล้วกันเฉลี่ยตัวผมเองก็พยายามจะหาเวลาไปส่งงานแล้วก็ถ่ายรีวิวงานสวยๆมาให้ชมแล้วกันหรือลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยสอบถามก็ปรึกษาเข้ามาได้นะฮะทาง LINE แอดทางเพจ Inbox ในเพจ Facebook หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้หรืออยากให้เราไปช่วยรีวิวคอนเทนต์อะไรเพื่อมาเป็นไอเดียก็แนะนำได้นะครับติชมได้สำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามพบกัน EP หน้าขอบพระคุณครับสวัสดีครับ